เพราะเหตุนี้ยอมให้อภัยอดีตสามีจนหมดใจ เปิดคำทำนายเรื่องชีวิตคู่สงกรานต์หลังชาวเน็ตลุ้นคืนดีกับเอฟ ทักาอร จากกรณีที่นักแสดงสาวเอฟ ทักาอรได้ร่วมส่งคุณพ่ออนุสสอนน์ผู้ล่วงลับขึ้นสวรรค์เสียชีวิตเนื่องจากต่อสู้โรคมะเร็งมานานหลายปี และในวันงานหลายคนสังเกตเห็นอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์มาร่วมไว้อาลัยและมาช่วยต้อนรับแขกทุกวัน แถมสงกรานต์ยังแอบมองแอฟอยู่บ่อยครั้ง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเดาว่าสงกรานต์อยากเข้าไปปลอบใจแอฟแต่ไม่กล้าหรือเปล่า และยังลุ้นอยากให้ครอบครัวคืนดีกันด้วย หากย้อนฟังคำทำนายเรื่องคู่ครองของสงกรานต์ที่หมอกฤษเคยทำนายเอาไว้ มีอยู่ว่าดวงของทั้งคู่ไม่มีโอกาสแต่งงานกันแน่นอน แต่ถ้าจะเอาสงกรานต์อยู่นั้นมี2กรณีก็คือ กรณีแรกต้องหน้าหมวย มีเชื้อจีน ต้นตระกูลใช้แซ่เลย หรือไม่ต้องหน้าหมวย ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีใครเลย มีแต่หน้าคมเข้ม หรือเป็นลูกครึ่งไปเลย มันผิดตำแหน่งเนื้อคู่ หรือกรณีที่2ก็คือ เป็นแม่ม่ายลูกติดที่เลิกราไปแล้ว ถ้าไม่ขาวหมวยก็มีโอกาสกลับมารีเทิร์นกับคุณแอฟได้ อันนี้ถือว่าอยู่ด้วยกันจนแก่ได้เลย ซึ่งตอนนี้กับคุณแอฟเขาได้เลิกกันไปแล้ว เลยถือว่าเป็นแม่ม่ายลูกติด ถ้ากลับมาคบหรือมาคุยกันใหม่ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันได้